ผู้เรียนนั้น ถือว่าเป็นทรัพยากรมนุษย์สำคัญที่สุดในประเทศไทย ถ้าวันนี้เขาเรียนรู้ได้เร็ว ได้กว้างขึ้น ความคิดได้ขยายขึ้นเนี่ย ประเทศไทยก็จะ มีความเจริญทางปัญญา สิ่งที่สำคัญก็คือ วพี เอ นั้นให้ให้คุณค่าความเป็นครูนั้นกลับมาสู่ห้องเรียนอีกครั้งหนึ่ง ให้เราได้คิดเพื่อผู้เรียน ให้เราได้ทุ่มเท ในเรื่องออกแบบสื่อเพื่อผู้เรียนมีประสิทธิภาพในเรื่องการคิด การเอาตัวรอด และก็การแก้ปัญหา สิ่งนี้มันมีประโยชน์มหาศาลมาก สิ่งที่ภูมิใจที่สุดก็คือ ให้ผู้เรียนได้ประสบความสำเร็จ กระทรวงศึกษาธิการโดยเฉพาะกศนเนี่ยเปิดโอกาส ให้คนที่พลาดหรือโอกาสอะไรต่างๆเนี่ยมาเรียนที่เรารวมถึงเพื่อนบ้านด้วย ตรงนี้เป็นพื้นที่เฉพาะต้องติดกับประเทศเพื่อนบ้าน มันจึงมีเรื่องความท้าทายในเรื่องการสอนอยู่พอสมควร ปัญหาที่เกิดหรือความท้าทายที่เกิดนั้นชี้วัดได้ว่าเราจะทำได้หรือไม่ สมกับคำที่ว่าท้าทายจริงๆ ผมว่าถือว่าเป็นเรื่องสนุกนะ เพราะว่าการแก้ปัญหาให้เด็กนั้นจะไม่เหมือนกันสักคน ทีนี้เราก็ต้อง สังเกต ดูพฤติกรรมของคนนั้นก่อนว่า เป็นยังไงบ้าง นี่คือสิ่งสำคัญเลย เข้าไป เชื่อมโยงให้ได้ เพราะว่าเด็กบางคนเนี่ย ไม่กล้าที่จะเข้ามาหาเรานะครับ แต่เราเนี่ยต้องเข้าไป บางครั้งก็จะมีเป็นผู้นำชุมชนก็มีกำนันผู้ใหญ่บ้าน เด็กที่เป็นวัยรุ่น หรือว่าอสมก็มีเพื่อที่จะเรียนกับกศน เพิ่มคุณวุฒิ เพิ่มขึ้นไปอีกครับ ผมออกแบบห้องเรียนอย่างนี้นะครับ คนที่มีอายุคนเหล่านี้จะใช้สื่อที่โดยตรงไม่ต้องซับซ้อนอะไรมาก แต่ถ้าเป็นเด็กต้องใช้สื่อที่ละเอียดกว่า เราก็เอาอาศัย ผู้เรียนที่มีอายุสูงกว่าละเป็นพี่เลี้ยงไปในตัวด้วย คอยแนะนำรุ่นน้อง แล้วก็เดินไปพร้อมๆกัน จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังและจะสนุกมาก หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากในฐานะเป็นครูเนี่ยเราต้องตีโจทย์ ออกมาให้ละเอียดแต่ละเนื้อหาแต่ละวัตถุประสงค์เพื่ออะไรเราก็มาดูตัวชี้วัดเป็นตัวตัวไปแปดตัวชี้วัดเราก็จะพยายามที่จะ สร้างสื่อ ให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดแล้วก็ วัตถุประสงค์ของเนื้อหา ของบทเรียนนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าฉะนั้นเป็นความท้าทายในบทเรียนแรกที่ผมต้องต้องสร้างก็คือ สร้างให้มันเป็นรูปธรรม สร้างสถานการณ์จำลองขึ้นมาเชื่อมโยงเข้ากับเนื้อหาสิ่งนั้นเนี่ย เป็นการสร้างประสบการณ์ให้กับน้องๆพอเสร็จเราก็เอามาออกแบบกิจกรรมถ้าเราเชื่อมโยงได้เนี่ยเด็กก็จะเข้าใจเด็กสามารถที่จะอธิบายได้ว่าเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรวันนี้ผมได้สร้าง เนื้อหาสื่อที่เหมาะกับน้องๆเนี่ย ให้มันตอบโจทย์ได้แล้วก็เข้าใจเข้าถึง ไม่จำเป็นต้องไปทำ เศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ มันอยู่ในตัวของบุคคล ชุมชนและครอบครอบครัวใกล้ของเขานี่แหละครับ ให้เขาได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็เขาจะอธิบายได้ดีที่สุด ไม่ใช่คุณครู การประเมินผลก็มีประเมินผลแปดระดับเหมือนกันที่จะเห็นชัดก็คือตัวชี้วัดที่ให้เด็กนั้น ได้สร้างนวัตกรรมใหม่ความคิดใหม่เพิ่มเติมสามารถที่จะเอาไปบอกกล่าวกับคนอื่นได้ว่า คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั้นคืออะไร
ความรู้สึกผมคือ พอใจมากครับในการเรียนการสอนที่อาจารย์จัดหาให้เน้นปฏิบัติและทำจริงครับประทับใจตรงที่แบบว่าอาจารย์สอนให้เราเข้าใจง่ายขึ้น แล้วถ้าเราไม่เข้าใจอะไรเขาก็จะสอนให้เป็นคนกล้าเรียนรู้ได้ไว ครูก็จะให้คำแนะนำ
คุณครูใจดีมาก เวลามีเรื่องอะไรก็ปรึกษาได้ตลอดเลยค่ะ ทั้งเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องนอกจากการเรียนค่ะ คุณครูผลักดันดีมากค่ะ
เรื่องแบบเนื้อหาการเรียนการสอนพูดเข้าใจง่ายฟังง่ายยืดหยุ่นรู้สึกมีความสุขดีครับ
ว พี เอ นั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัวหรอกครับคุณครูเองก็มีความสามารถอยู่แล้วสอนอยู่แล้ว วันนี้เรามีเพื่อนร่วมวิชาชีพทั้งประเทศเนี่ยมีไอเดียเยอะสิ่งที่เปลี่ยนไป เราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันให้ได้ฉะนั้นเราต้องมีการ reskill รื้อฟื้น และที่สำคัญนะครับอย่าหยุดพัฒนาตนเองทำเพื่อนักเรียนนักศึกษา ทุกคนนะครับ เพื่อให้เรานั้นได้เป็นประเทศที่มีภูมิปัญญาที่ดี